หน้าที่และลักษณะของค่านิยม ค่านิยมถือว่าเป็นบรรทัดฐานหนึ่งในการดำเนินชีวิตของคนในสังคม เป็นแรงจูงใจอย่างหนึ่งที่ช่วยให้คนในสังคมได้แสดงจุดยืนของตนในเรื่องนั้นๆได้อย่างชัดเจน บุคลิกภาพ การแต่งกาย อุดมการณ์ทางการเมือง จุดมุ่งหมายในการศึกษา การนิยมวัตถุ สิ่งของ ซึ่งสามารถแสดงตัวตนและพฤติกรรมของคนในสังคมได้ นอกจากนี้ค่านิยมยังสามารถประเมิน ตัดสิน ยกย่อง หรือแม้กระทั่งตำหนิการกระทำของคนในสังคมได้อีกด้วย ลักษณะของค่านิยม เนื่องจากค่านิยมบ่งบอกถึงพฤติกรรมและการกระทำของคนในสังคม จึงมีแหล่งที่มาที่แตกต่างกัน มีความเชื่อและความชอบทางสังคมที่แตกต่างกันไป ทั้งนี้ค่านิยมอาจมีความคิดที่ถูกหรือผิดก็ได้ ค่านิยมนั้นมาจากส่วนสำคัญสองส่วนด้วยกันคือ ส่วนที่มาจากพันธุกรรม และส่วนที่มาจากปัจจัยแวดล้อมอย่างวัฒนธรรม ปัจจัยที่มาจากพันธุกรรม เป็นส่วนที่สำคัญที่เรายึดถือในตอนเด็ก ได้รับอิทธิพลจากพ่อแม่ ครู เพื่อน และบุคคลอื่นๆ ความคิดหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับสิ่งใดถูก และสิ่งใดผิด กำหนดมาจากทัศนะที่แสดงออกโดยพ่อแม่ เมื่อเราโตขึ้นมา จะถูกเปิดเข้าสู่ค่านิยมของคนอื่น ก็จะเปลี่ยนแปลงบางส่วนของค่านิยมไป ปัจจัยแวดล้อมอย่างวัฒนธรรม คือ วัฒนธรรมที่มีการพัฒนา และเสริมแรงอย่างต่อเนื่อง เช่น ค่านิยมการรักสงบ สันติ การร่วมมือ และประชาธิปไตย เป็นค่านิยมที่ไม่ตายตัว และจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างช้าๆ